ท่านครับตอนนี้จีนขู่ประเทศไหนก็ตามที่ร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาด้วยการแลกลดภาษีนำเข้าจากสหรัฐ แล้วก็มีผลกระทบชิ่งไปที่จีนนั้นจะโดนตอบโต้อย่างหนักครับ สวัสดีครับทุกคนผมอิงพจน์นะครับวันนี้วันอังคารที่ แปด กรกฎาคม สองพันสิบแปด ครับจีนก็มีการส่งคำเตือนรุนแรงผ่านสื่อของรัฐบาล People's Daily นะครับบอกว่าถ้าประเทศไหนก็ตามนะไปตกลงกับประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อแลกกับการลดภาษีนำเข้า แต่ก็มีเงื่อนไขให้มีการตัดจีนออกจากห่วงโซ่ supply chain นะครับจีนจะตอบโต้อย่างเด็ดขาดนะ จีนเขาบอกเขาไม่พอใจที่สหรัฐอเมริกาภายใต้ของคุณทรัมป์เนี่ยเขามีการรื้อฟื้นนโยบายขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศจีนโดยจีนก็บอกว่านโยบายภาษีนี้เป็นเหมือนกับเป็นการรังแกทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ยกกรณีของเวียดนามนะที่มีการตกลงลดภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกาจาก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แลกกับการควบคุมสินค้าจากจีนที่ส่งผ่านเวียดนามไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งอาจจะโดนเก็บภาษีสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นจีนก็บอกว่าโอ้โหสิ่งนี้มันเป็นการสมรู้ร่วมคิดแล้วก็อาจจะไม่ยอมรับและต้องตอบโต้อย่างหนักเลยนะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าจีนอาจจะใช้ไม้แข็งนะครับในการเตือนประเทศในภูมิภาคอาเซียรวมไปถึงอาเซียนนะครับบอกว่าถ้าร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาเพื่อตัดจีนออกจาก supply chain หรือว่าเศรษฐกิจโลกจะต้องเจอการตอบโต้อย่างหนักจากประเทศจีนแน่นอนประเด็นนี้กระทบต่อประเทศในอาเซียนโดยตรงนะครับทั้งไทยเวียดนามสปป.ลาวเมียนมานะครับที่ต้องเลือกข้างทางเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศจีนอย่างระมัดระวังและต้อง balance ให้ดีนะครับระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาครับ สวัสดีครับ